สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับมาต่อกันในทฤษฎีบทที่สามนะครับโอเคครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดไปถึงทฤษฎีบทที่หนึ่งกับสองนะครับก็คือให้ดูแนวโน้มของกราฟนั่นเองนะครับกราฟของลำดับนะครับว่ามันมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับแล้วลำดับนั้นมันลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับถ้าลู่เข้าเนี่ยลู่เข้าค่าใดนะครับมันก็เลยเกิดทฤษฎีบทที่หนึ่งกับสองขึ้นมานะครับทฤษฎีบทที่สองเนี่ย นะครับเราก็จะมาวิเคราะห์กันใน ตัวฐานของเลขยกกำลังนะครับว่า มันมีค่าน้อยกว่าหรือมากกว่าหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่าหนึ่งนะครับถ้ามันน้อยกว่าหนึ่งเนี่ยแปลว่า มันก็จะอยู่ในลักษณะของ เช่นหนึ่งส่วนสองอย่างเงี้ยนะครับแล้วถ้ามันยกกำลัง n นะครับแทน n เป็นตัวมากๆเนี่ยเวลากระจาย n เข้ามาอย่างนี้เนาะมันก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองกำลัง n แบบเนี้ยนะครับซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันแปลว่า หนึ่งเนี่ยเป็นเศษใช่ป่ะแล้วสองกำลัง n เนี่ยถ้าแทนค่ามากๆไปมันก็มหาศาลเลยมันก็เป็นหนึ่งส่วน เลขอะไรไม่รู้ก้อนใหญ่มากนะครับซึ่งมันก็จะเข้าใกล้ศูนย์ในที่สุดนะครับอันนี้ก็ให้เข้าใจไว้แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า มันเป็น r เนี่ยมันเป็นมากกว่ามันมีค่ามากกว่าหนึ่ง นะครับ r มีค่ามากกว่าหนึ่งนะครับแล้ว ให้หาลิมิตนะครับก็แปลว่า ถ้ายกกำลัง n ก็แปลว่าค่าเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพิ่มยิ่งเพิ่มเยอะๆๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็แปลว่ามันหาจุดที่มันเข้าใกล้หรือหาจุดที่มันลู่เข้าไปหาไม่ได้นะครับก็แปลว่ามันไม่มีค่านะครับผมประมาณนี้ อ่ะโอเค นะครับต่อไปเราไปดูทฤษฎีบทที่สามนะครับซึ่งมันจะเป็นเครื่องมือ ที่เราจะนำไปใช้ในการ แก้โจทย์ของเรื่องลิมิตของลำดับนะครับโอเคมาดูที่ ในสมบัติข้อแรกก่อนนะครับทฤษฎีบทที่สาม นะครับ อยากจะไฮไลท์ไว้แค่นี้นะครับ ลิมิตของ c นะครับที่ n เข้าใกล้ infinity ก็คือ ลิมิตของค่าคงตัวนะครับ c เนี่ยเป็นค่าคงตัวนะครับจะได้เท่ากับค่าคงตัวนั้นจากที่เราเคยเห็น ตัวอย่างลำดับกันไปแล้วนะครับเช่นลิมิตของสองโดยที่ n เข้าใกล้ infinity อย่างเงี้ยก็จะเท่ากับสองไปเลย นะครับเพราะว่า มันไม่ได้มีการไม่ว่าเราจะแทน n เป็นอะไรนะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับในลำดับนั้นมันไม่ไม่ได้มีตัว n อยู่เพราะฉะนั้นมันจะเท่ากับสองไปทั้งลำดับเลย นะครับทั้งฟังก์ชันเลยนะครับเพราะฉะนั้นลิมิตของสองก็คือสองนะครับ อ่ะโอเคอันนี้ก็ง่ายๆเนาะ อ่ะต่อไปในข้อที่สองนะครับข้อที่สองก็อยากจะไฮไลท์ไว้แค่นี้ นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นบทนิยามเนาะมันก็เลยทำให้การอ่านเนี่ยมันเนื่องจากมันเป็นทฤษฎีบทนะครับมันการอ่านเนี่ยมันก็อาจจะ เยอะแยะหน่อยเพื่อที่จะ ทำให้มันครอบคลุมเนาะ นะครับทำให้มันไม่มีช่องโหว่ในทางคณิตศาสตร์นะครับแต่ว่าการที่เราจะมาศึกษาเนี่ยเราเราดูแค่บางส่วนก็พอนะครับให้มันเข้าใจนะครับ อ่ะโอเค ข้อสองนะครับ ก็คือลิมิต นะครับลิมิตของ C A N นะครับ เท่ากับ C ลิมิต A N ก็แปลว่าเราสามารถ ดึง C ที่เป็นค่าคงตัวเนี่ยออกมาข้างนอกได้ นะครับเราดึง C หรือค่าคงตัวเนี่ยออกมาข้างนอกได้ นะครับมันเหมือนการดึงตัวร่วมนะครับทำได้ คิดไปในเชิงนั้นก็ได้นะครับทำได้แบบนั้นเลย โอเคเนาะอ่ะต่อไปข้อสาม สี่ ห้า หกนะครับรวมเป็นข้อเดียวกันไปเลย นะครับสาม สี่ ห้า หกนะครับต่างกันยังไงก็คือ บวกลบคูณ หารนะครับ ลิมิตนะครับสามารถ take บวกลบคูณหารได้หมดเลย นะครับลิมิตสามารถ take บวกลบคูณหารได้หมดเลยนะครับเนี่ยเห็นปะลิมิตของ a n บวก b n นะครับมีลำดับสองตัวบวกกันอยู่นะครับเราสามารถ take ลิมิต นะครับกระจายลิมิตเข้าไปได้เลยนะครับกลายเป็นลิมิต a n บวก b n นะครับบวกลบคูณหารสามารถทำเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็จำไปแค่นี้เลยนะครับสามารถกระจายเข้าไปได้นะครับ หรืออย่างเช่น นะครับลิมิตของ a n บวก b n ส่วน c n อย่างเงี้ยนะครับเราสามารถกระจายเข้าไปได้หมดเลย นะครับไม่ว่าจะมันจะบวกจะหารกันอยู่นะครับ กระจายไปได้หมดเลย นะครับก็เป็นลิมิต ของ a n นะครับบวก ลิมิตของ b n แล้วก็ส่วนลิมิตของ c n นะครับประมาณนี้ เราสามารถประยุกต์ใช้หรือหรือว่า รวมได้เลยนะครับข้อสาม สี่ ห้า หกเนี่ยนะครับโอเคแล้วเราจะนำสมบัติเหล่านี้หรือว่าทฤษฎีบทนี้นะครับไปใช้ในการแก้โจทย์กันนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ ลิมิตของค่าคงตัวได้ค่าคงตัวนะครับแล้วก็ข้อสองคือการดึงค่าคงตัวออกมาข้างนอกได้นะครับและข้อสาม สี่ ห้า หกก็คือลิมิตสามารถกระจายเข้าไปที่บวกลบคูณหารได้เลย โอเคเนาะ นะครับถ้าเราได้ดังนี้แล้วก็อ่ะไม่ยากแล้วไปต่อครับ มาที่ตัวอย่างยี่สิบสามนะครับตัวอย่างที่ยี่สิบสาม นะครับจงหาลิมิตของลำดับเมื่อ a n เท่ากับห้าอ่า อันนี้จะไปตรงกับทฤษฎีทฤษฎีบทข้อไหนครับ อ่าลำดับเป็นค่าคงตัวนะครับ จำได้ไหมข้อไหนก็คือข้อหนึ่งนะครับเหมือนข้อหนึ่งเลย นะครับเราก็ take limit เข้าไปเลยครับลิมิต ของ a n นะครับเท่ากับลิมิต ของห้า นะครับ จากสมบัติข้อแรกเลยก็คือจะได้เท่ากับห้านะครับ ได้เท่ากับห้า นะครับเพราะว่าห้าเป็นค่าคงตัว ได้ห้าไปเลยนะครับ โอเคเนาะตามนี้นะครับตัวอย่างที่ยี่สิบสี่นะครับจงหาลิมิตของลำดับอันนี้ นะครับให้หาลิมิตของลำดับอันนี้ เราจะใช้ทฤษฎีบทอันไหนดี นะครับเราก็มาคิดดูนะครับ อ่าโอเค take limit เข้าไปนะครับลิมิตของลำดับ นี้นะครับเท่ากับ ลิมิต ห้าส่วน n นะครับ n เข้าใกล้ infinity นะครับ อ่าโอเคเรา พบว่า อ่า n มันเป็นตัวส่วนใช่ไหมปกติถ้าเราแทน n เป็น infinity เนี่ยนะครับเข้าใกล้ infinity แทนลงไปปุ๊บมันจะได้ห้าส่วน infinity อย่างนี้ใช่ไหม นะครับซึ่งในทฤษฎีบทเนี่ยเราเคยเห็นแต่หนึ่งส่วน n อย่างนี้ใช่ไหมเราเคยเห็นแต่หนึ่งส่วน n แล้วห้าส่วน n มันจะได้ไหมเพราะฉะนั้นเพื่อให้ความเพื่อ ให้มันชัวร์นะครับเราดึงห้าออกมาข้างนอกก่อนก็ได้ นะครับเราใช้ทฤษฎีบทการดึง นะครับดึงตัวร่วมนะครับดึงห้าออกมาดึงค่าคงตัวออกมา ดึงห้าออกมานะครับหารห้าปุ๊บก็จะเหลือหนึ่ง นะก็จะเป็นห้าคูณกับลิมิตหนึ่งส่วน n นะครับทีนี้เมื่อเราแทน infinity เข้าไปตรงนี้ปุ๊บ นะครับมันก็เข้ากับทฤษฎีบทอะไรครับทฤษฎีบท ของทฤษฎีบทที่หนึ่งเนาะ นะครับทฤษฎีบทที่หนึ่ง นะครับก็จะเป็นห้าคูณอยู่กับ ศูนย์เนาะหนึ่งแล้วส่วนด้วยตัวเลขมากๆนะครับมันก็จะเข้าใกล้ศูนย์มันก็เลยกลายเป็นห้าคูณศูนย์ก็เลยเท่ากับศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้น ลิมิตของลำดับนี้ เท่ากับศูนย์ นะครับอ่ะโอเคต่อไปครับ ตัวอย่างที่ยี่สิบห้านะครับจงหาลิมิต ของลำดับเมื่อ an เท่ากับตรงนี้อ่าตรงนี้ มาเริ่มเริ่มมายากนะครับ เห็นปะเริ่มมายากแล้ว นะครับถ้าเจอเยอะๆอย่างนี้นะครับถ้าเจอเยอะๆอย่างนี้สิ่งที่เราที่เราต้องทำก็คือให้สังเกตว่าดีกรีมากสุด นะครับให้สังเกตว่าดีกรีมากสุด เป็นเท่าไหร่ นะครับตัวเศษกับตัวส่วนเนี่ยตัวเศษเนี่ยดีกรีมากสุดคือสองใช่ไหมครับคือสองแต่ตัวส่วนเนี่ยดีกรีมากสุดคือสามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรา คิดไว้คร่าวๆก่อนว่าเออ n กำลังสองส่วน n กำลังสามเนี่ยตัวล่างมันมากกว่าแปลว่ามันมีแนวโน้มที่จะเข้าใกล้ศูนย์นะเพราะว่าตัวล่างมันมากกว่าแต่วิธีทำจะทำอย่างไรล่ะ นะครับที่จะโชว์ให้ดูนะครับเราหน้าที่ของเราก็คือจะต้องจัดรูปของลำดับนี้ให้มันไปสอดคล้องกับทฤษฎีบท นะครับจัดรูปอันนี้ให้เข้ากับทฤษฎีบท เพราะฉะนั้น นะครับทฤษฎีบทของเราเนี่ย มันมีแค่ พวก หนึ่งส่วน n กำลัง r อะไรอย่างงี้ใช่ปะ นะครับมันจะได้ เข้าได้ค่าลิมิตเป็นศูนย์อะไรอย่างงี้เนาะ หรือว่าถ้ามันเป็น ลิมิตของ n กำลัง n กำลัง r อะไรเงี้ยมันก็จะ ได้ค่าเยอะๆนะครับแต่ว่าการที่มันเป็นเศษส่วนอย่างเงี้ยก็ควรที่จะ ทำให้ถ้ามันติด ติดพจน์ไหนแล้วมันเป็นค่าเยอะๆที่หาค่าไม่ได้เนี่ย นะครับสมมติ เรา take limit เข้าไปแล้วมันหาค่าไม่ได้เนี่ยมันก็จะ ไม่เป็นการดีสักเท่าไหร่นะครับมันก็จะทำโจทย์ต่อไปไม่ได้เพราะฉะนั้น เราควรจะทำการตัดเลขให้มัน ให้มันได้มากที่สุดซะก่อนนะครับเพราะฉะนั้นวิธีทำนะครับ step แรกก็คือ ดึงนะครับดึงตัวร่วม นะครับอันดับแรกก็คือ ดึงตัวร่วม นะครับดึงตัวร่วม ดึงตัวร่วมเท่ากับ ดีกรีที่มากสุด นะครับดึงตัวร่วมเท่ากับดีกรีที่มากสุด นะครับหมายความว่าอะไรก็คือ อ่า take limit เข้าไปก่อนเนาะ limit เราจะหาลิมิตก็ take limit เข้าไปลิมิตของสี่ลบ สาม n บวก n กำลังสอง n เข้าใกล้ infinity อย่างนี้นะครับ สอง n กำลังสามลบ สาม n กำลังสองบวกห้า นะครับ ดึงตัวร่วมที่เป็น ดีกรีสูงสุด นะครับดีกรีสูงสุดในที่นี้ทั้งเศษและส่วนเลยเนาะ อันนี้สองอันนี้สามนะครับสามคือดีกรีมากสุดเพราะฉะนั้นเราดึง n กำลังสามออกมานะครับทั้งบนและล่าง นะครับดึง n กำลังสามออกมา จากนั้น นะครับจากนั้น พจน์ในเศษนะครับมันก็จะต้องหารด้วย n กำลังสามด้วย นะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นสี่ส่วน n กำลังสาม แล้วก็ลบด้วย สาม n ส่วน n กำลังสามตรงนี้จากสมบัติเลขยกกำลังเนาะ n ส่วนด้วย n กำลังสามเพราะฉะนั้นมันจะติดเป็น ส่วน n กำลังสองนะครับ มันจะได้ n ส่วน n กำลังสองอ่ะเขียนใหม่ ก็เป็นลบ สามส่วน n กำลังสองเนาะมันตัดกันนะครับ แล้วก็ n กำลังสองตัดกับ n กำลังสามก็เหลือหนึ่งส่วน n นะครับ ตรงนี้ต้องแม่น เลขยกกำลังด้วยนะครับ ได้แบบนี้เป็นตัวเศษ นะครับต่อไปตัวส่วนก็ทำเช่นกันนะครับทำเช่นเดียวกัน นะครับก็ดึง n กำลังสามออกมานะครับ ดึง n กำลังสามออกมาก็จะเหลือสอง อ่ะพจน์นี้นะครับพจน์นี้มันก็จะไอ้ตรงเนี้ย นะครับดึง n กำลังสามออกมาก็เหลือแค่สองเฉยๆเนาะ นะครับแล้วก็ ลบด้วยสาม n กำลังสองก็จะเป็นสาม ส่วน n นะครับมันดึงเกินไปเพราะฉะนั้นก็ต้อง ติด n เป็นส่วนไว้ตัวหนึ่ง นะครับแล้วก็บวกห้า ห้าเฉยๆเนี่ยมันโดนดึง n กำลังสามออกไปก็ติดส่วนเป็น n กำลังสาม นะครับ ได้ดังนี้ปุ๊บนะครับเราก็ตัด นะครับตัด n กำลังสามทิ้ง นะครับตัด n กำลังสามทิ้งจากนั้นให้เรานะครับให้เรา take limit เข้าไปนะครับ ตามสมบัติของลิมิตเลย take เข้าไปทุกตัวเลยเนี่ย นะครับ take เข้าไป take เข้าไป take เข้าไป นะครับกระจายลิมิตเข้าไปนะครับก็จะเป็น ลิมิตของสี่ส่วน n กำลังสาม ลบด้วยลิมิตของสามส่วน n กำลังสอง นะครับแล้วก็บวกด้วย ลิมิตของหนึ่งส่วน n อ่าได้แบบนี้ปุ๊บแล้วก็ take ไปที่ตัวส่วนด้วย นะครับอันนี้อาจจะเขียนไม่ตรงนิดนึง อ่าตัวส่วนก็จะเป็นลิมิต ของสอง นะครับแล้วก็ลบ ลิมิตสามส่วน n นะครับอย่าลืม n เข้าใกล้ infinity ด้วยนะครับลิมิตของห้าส่วน n กำลังสาม นะครับอ่ากระจายแบบนี้เลยขยันเขียนหน่อย นะครับพอได้แบบนี้ปุ๊บนะครับจะเห็นว่ามันตรงกับทฤษฎีบท นะครับที่เราจะแทน n เป็นตัวที่เข้าใกล้ infinity นะครับ อ่าทีละพจน์เลยครับ ตัวนี้มันก็คือแทน infinity ลงไปใน n ที่มันเป็นส่วนใช่ไหม สี่ส่วนตัวมากๆนะครับสี่ส่วนเลขมากๆมันก็จะกลายเป็นศูนย์เนาะ คนอ่านมาดูทีละพจน์นะครับอันนี้ก็เป็นศูนย์เนาะสี่ส่วน มากๆนะครับก็เป็นศูนย์ นะครับแล้วอันนี้สามส่วนเลขมากๆก็เป็นศูนย์ นะครับและอันนี้หนึ่งส่วนเลขมากๆก็เป็นศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นข้างบนเนี่ยเป็นศูนย์หมดเลย ศูนย์ลบด้วยศูนย์แล้วก็บวกด้วยศูนย์ใช่ปะ นะครับเป็นศูนย์หมดเลย แล้วก็ ข้างล่างครับ ข้างล่างเนี่ย นะครับลิมิตของเลขค่าคงตัวสองก็จะได้สอง นะครับแล้วก็ ลิมิตของนี่ตัวส่วนเป็นเลขมากๆตรงนี้ก็คือศูนย์ นะครับอันนี้เลขมากๆก็เป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นก็คือจะได้เป็นลบศูนย์กับบวกศูนย์ นะครับ ก็แปลว่าตรงนี้ได้ศูนย์ส่วนสองซึ่งเท่ากับศูนย์นั่นเองเพราะฉะนั้นลิมิตของลำดับนี้มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับตอบศูนย์ อ่า ได้แบบนี้เลยนะครับ หลักสำคัญในการแก้โจทย์แบบนี้นะครับ หลักสำคัญก็คือตรงนี้นะครับที่ได้เขียนไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ การดึงตัวร่วม นะครับ การดึงตัวร่วมเท่ากับดีกรีที่มากที่สุด เพื่อที่ว่ามันจะติดเป็นส่วนนะครับ ติดเป็นส่วน n เยอะๆนะครับ แล้วมันจะได้แทนลงไปปุ๊บได้ศูนย์ได้ศูนย์ได้ศูนย์หมดเลยอย่างนี้ นะครับ พอจะเห็นภาพไหมพอจะเห็นภาพไหมครับ นะครับ ดึง ดึงตัวร่วมนะครับสำคัญที่สุดนะครับ ตรงนี้ โอเคใส่ดาวไว้นะครับ นะครับ ดอกจันข้างหน้าและใส่ดาวข้างหลังต่ออ่าสำคัญมากนะครับ อ่ะโอเค ผ่านไปข้อ ยี่สิบห้า ถ้าใครไม่ทันนะครับ ย้อนกลับไปดูนะครับ ว่าเราใช้สมบัติอะไรกันบ้างนะครับ อ่าเขียน นะครับ ต่อไปตัวอย่างที่ ยี่สิบหก นะครับ ตัวอย่างที่ ยี่สิบหก จงแสดงว่าลำดับที่มีพจน์ ทั่วไปนะครับ ในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นลำดับลู่เข้า ให้แสดงว่ามันเป็นลำดับลู่เข้าเนี่ย ว่าอันนี้ลู่เข้าไหมลู่เข้าไหมนะครับ วิธีเช็คก็คือเราเอา สมการเนี้ยหรือเอาลำดับเนี้ยไปพิมพ์ลงใน GeoGebra นะครับ พิมพ์ลงในโปรแกรม GeoGebra ได้เลยนะครับ ก็จะพบว่ามันเป็นลำดับลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับ อันนั้นคือสังเกตจากกราฟนะครับ ถ้าเรามามัวแทนนะครับ มันก็ทำได้แต่ว่าเออเราจะพอตกราฟถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แล้วมันก็เสียเวลาในการคำนวณด้วยอ่ะแต่ทีนี้นะครับเรามีเครื่องมือคือทฤษฎีบทนะครับ อีกทางหนึ่งนอกจากเราไปป้อนฟังก์ชันลงใน GeoGebra แล้วเนี่ยเรามีการ ใช้ทฤษฎีบทเข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธี หาทฤษฎีบทกันนะครับ เนื่องจากว่าตอนสอบเราก็ไม่ได้มี โปรแกรม GeoGebra ในการให้เราใช้ได้เนาะนะครับ โอเค อ่ะข้อหนึ่งก่อนนะครับ ข้อหนึ่ง นะครับ ให้หาลิมิตเนาะ ให้หาว่าเป็น อ่าเป็นลำดับลู่เข้าหรือเปล่านะครับ การที่มันเป็นลำดับลู่เข้าก็แปลว่ามันจะต้องหาค่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราทำเหมือนปกติเลย เหมือนตัวอย่างที่ผ่านๆมานะครับ take limit เข้าไปครับ ลิมิตของลำดับ an นะครับ ซึ่ง n เป็นค่าที่ไม่สิ้นสุดนะครับ ใกล้ infinity สามบวก สอง เอ็น นะครับ เออขออภัยครับ ลิมิตของ สามบวก สอง เอ็น นะครับ ส่วน n อ่าจากนั้นนะครับ จากนั้นอันนี้มันหารอยู่เนาะ ถ้าเรา take limit เข้าไปที่นี่ ที่นี่ ที่นี่นะครับ มันจะพบว่าถ้าถ้า take เข้าไปตัวนี้ปุ๊บเนี่ย อ่า คุณจะสังเกตเห็นว่ามัน มันจะกลายเป็นหาค่าไม่ได้ใช่ปะ นะครับ ถ้าส่วนหาค่าไม่ได้เนี่ยมันไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำนะครับ ควรจะตัดเลขก่อนนะครับ ควรจะตัด ให้มันเหลือค่าคงตัวหรือ หนึ่ง ส่วน n ยกกำลังอะไรก็ตาม นะครับ ต้องต้องทำให้เป็นอย่างนั้นมันถึงจะไปต่อได้เหมือนกับตัวอย่างที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ เนื่องจากข้างบนเนี่ยเศษมันบวกกันอยู่ใช่ปะเราแยกเศษออกจากกันนะครับ แยกเศษส่วนออกจากกันก็เลยเป็น ลิมิต ของ สามส่วน n นะครับ นะครับคืออ่ะเดี๋ยวอธิบายก่อนตรงนี้มันมองได้เป็นสามส่วน n บวกกับสองส่วน n นะครับ สอง n ส่วน n อย่างนี้เนาะ อันนี้พอเข้าใจเนาะนะครับเราสามารถแยกเศษได้นะครับเราแยกเศษเป็นอย่างนี้ได้แล้วตัวส่วนก็คือเท่ากันนะครับถ้าเราคิดกลับกันจะแปลงตัวนี้กลับมาเป็นตัวนี้ก็คือส่วนเหมือนกันเราก็รวมส่วนเป็นอันเดียวกันได้ใช่ไหมและนี้บวกกัน นะครับ ในทำนองเดียวกันเราแยกแยกแยกเศษส่วนออกจากกันได้นะครับเมื่อเราแยกเสร็จเราก็ค่อย take limit เข้าไปก็จะเป็นอย่างเงี้ยพจน์แรกแล้วก็บวกกับลิมิตของ สอง n ส่วน n นะครับเราก็พบว่า n กับ n เนี่ยสามารถตัดทิ้งได้นะครับ n กับ n ตัดทิ้ง นะครับอันนี้ก็ลิมิตของสามส่วน n n เป็นตัวมากๆสามส่วนเลขมากๆก็คือเข้าใกล้ศูนย์ นะครับก็คือจะได้ลิมิตเท่ากับศูนย์ นะครับและอันนี้ก็จะเป็นค่าคงตัวสองใช่ไหม นะครับก็บวกสองเพราะฉะนั้นก็คือเท่ากับสองพอเท่ากับสองปุ๊บแปลว่าดังนั้น an เป็น ลำดับ ลู่เข้า นะครับมันมีค่าก็แปลว่ามันลู่เข้านะครับ อ่าโอเคต่อไปข้อสองครับ bn นะครับ bn เราจะพบว่า อ่ามันเป็นเศษส่วนที่มันติด อย่างนี้อยู่นะครับติดเป็น เลขยกกำลังเยอะมากถ้าเรา take ไปเลยนะครับ take limit อะไรไปเลยเนี่ยมันก็จะติดหาค่าไม่ได้ซึ่งเราไม่ต้องการแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราจะดึงตัวร่วมที่เป็นดีกรีสูงสุดออกมาก่อนดีกรีสูงสุดในที่นี้เท่ากับเท่าไหร่ครับอ่ะคิดในใจนะครับ สองวินาที สามนั่นเองใช่ไหม สามนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น take limit bn เข้าไปนะครับ ก็คือลิมิตของ สาม n กำลังสามลบด้วย n นะครับส่วน ห้า n กำลังสามบวกสิบเจ็ด นะครับจากนั้นดึงตัวร่วมออกมาครับ ดึงตัวร่วมนั้นก็คือ n กำลังสาม นะครับ n กำลังสาม ดึงออกมาตรงนี้ก็เหลือสามแล้วก็ลบด้วย n นะครับ n เนี้ยส่วน n กำลังสามก็เหลือกลายเป็นหนึ่งส่วน n กำลังสอง นะครับส่วน n กำลังสามดึงออกมา ตรงนี้ก็เหลือห้า บวกสิบเจ็ด ดึง n กำลังสามออกมาก็ติดส่วน n กำลังสามอย่างนี้นะครับ จากนั้น n กำลังสามนี้ตัดทิ้งนะครับแล้วเราก็เทคกระจายลิมิต ไปตามพจน์ต่างๆนะครับลิมิต ของสามลบด้วยลิมิต ของหนึ่งส่วน n กำลังสอง นะครับแบบนี้ นะครับแล้วก็ลิมิตของห้า นะครับ บวกด้วยลิมิต ของ สิบเจ็ด ส่วน n กำลังสาม นะครับ ตอนนี้มันติดส่วนหมดเลยใช่ปะเนี่ย แปลว่า มันหาได้แล้ว ถ้าถ้าหน้าตาที่มันติดเป็นเศษส่วนอย่างเงี้ยเราชอบเลยนะ แล้วมันเป็นค่าคงตัวอย่างเงี้ยเราก็ชอบเลยนะครับ แปลว่ามันหาทางออกได้แล้วนะครับ ลิมิตของค่าคงตัว สาม ก็คือ สาม นะครับ แล้วก็ลบกับ ตรงนี้ นะครับ คือแทน n เป็นตัวมากๆที่ส่วนนะครับ แปลว่ามันจะกลายเป็นศูนย์นะครับ แทนมากๆในส่วนก็เป็นศูนย์ นะครับ เราจึงได้ สาม ลบด้วยศูนย์ ส่วน ค่าคงตัวข้างล่างก็คือ ห้า ลบด้วยศูนย์ นะครับ มันก็คือ สาม ส่วน ห้า นั่นเอง ได้ค่าออกมา สาม ส่วน ห้า ก็แปลว่า ขอโทษครับ บี เอ็น เป็นลำดับลู่เข้านะครับ เพราะมันหาค่าได้ นะครับ ถ้าใครไม่ชัวร์ลองไปเช็คโดยการพอดกราฟดูก็ได้นะครับผม อ่า ตัวอย่างที่ ยี่สิบหก ก็ได้แบบนี้เลยนะครับ โอเคเนาะ อันนี้ก็คือการใช้สมบัตินะครับ การใช้สมบัติหรือทฤษฎีบทที่สามนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันใน ตัวอย่างที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ